สวัสดีครับทุกคน Bonjour tout le monde.
สวัสดีค่ะ Bonjour วันนี้นะคะเรามี หก วิธีการบอกว่าเราเหนื่อยมาฝากทุกคนนะคะ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราเหนื่อยเราจะพูดว่ายังไง ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
Je suis fatigué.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  ฉันเหนื่อยนะคะอ่าถ้าเป็นเพศหญิงพูดเราก็จะเติมตัวเออเข้าไปนะคะ ก็จะออกเสียงเหมือนกันนะคะ fatigué.
Je suis mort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 . อันนี้ก็คืออ่าถ้าแปลตรงตัวนะคะ ก็ฉันตายแล้วนะคะ แต่ว่าเรามาใช้ในคำอ่าเป็นสำนวนที่พูดว่าอ่าเราเหนื่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ เราก็จะพูดว่า
Morte.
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 Morte นะคะ
Je suis crevé.
Je suis crevée.
Je suis crevé.
Je suis crevée. ก็แปลว่าฉันเหนื่อยนะคะ แต่ถ้าแปลแบบตรงตัวนะคะ ก็จะเหมือนยางรถนะคะไม่มีลมนะคะ ยางรถที่ไม่มีลมก็คือ crevé นะคะ ถ้าเป็นเพศหญิงเราก็จะเติมตัวเอเข้าไปนะคะ ก็จะออกเสียงเหมือนกันนะคะ crevé
Je suis exténué.
Je suis exténuée.
Je suis exténué.
Je suis exténuée. ฉันเหนื่อยค่ะ ถ้าเป็นเพศหญิงเราก็จะเติมตัวเอเข้าไปนะคะ
Je suis claqué.
Je suis claquée.
Je suis claqué.
Je suis claquée. อ่าฉันเหนื่อยนะคะ แต่ถ้าแปลแบบตรงตัวก็เหมือนโดนกระแทกนะคะ เหมือน <laughs> โดนตบอะไรอย่างนี้นะคะ claqué ถ้าเป็นเพศหญิงเราก็จะเติมตัวเอเข้าไปนะคะ
Je n'en peux plus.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  ก็คืออ่า ฉันไม่ไหวแล้วนะคะ ฉันเหนื่อย ฉัน ไม่สามารถที่จะไปต่อได้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราก็นำหกวิธีการบอกว่าเราเหนื่อยนะคะ มาฝากทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเรานะคะ คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆที่เรานำมาฝากอยู่เป็นประจำนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขในทุกๆวันค่ะ ขอบคุณค่ะ Merci au revoir.
Merci, au revoir.